ทุกคนเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่สิบเนาะค่ะ
ครับผม
หลังจากที่ไปบ้านพ่อหามาเมื่อคืนนี้เนาะค่ะกลับมาฮอดบ้านก็วันตีหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
มื้อเช้าแขกก็เต็มแขกหลายเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะเพิ่นได้โชคได้มานำปู่ค่ะเพิ่นก็มาร่ำถวายเนาะค่ะ
ครับผม
ร่ำถวายพร้อมกับต้นปัจจุปัจจัยคุณแม่ดวงพรเนาะค่ะ
ครับผม
ดวงพรดันงานะคะพร้อมทีมงานเพิ่นนั่นล่ะตั้งใจตั้งมุกตั้งใจมาร่ำถวายปู่เนาะค่ะ
ครับ
เฮาก็ติดตามคลิปเด้อค่ะว่าปู่ว่าจังไดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะสิมาถามเน้นๆตัวเดียวกับแม่ครูนี่ก็ยากอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างผู้ละคนก็เออคันแน่จริงก็ให้ตัวเดียวโลดเพิ่นว่า <laughs> ค่ะปู่เพิ่นก็แน่อยู่ล่ะค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาสิเอาได้บ่เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
อยู่ที่บุญศีลทานบุญศีลทานเฮามันบ่ได้มันก็บ่ได้เด้บ่แม่นเฮาสิเอาได้ดังใจเฮาทุกอย่างเนาะ
ครับผม
แต่แม่ครูมานั่งเป็นร่างอยู่นี่ก็โอ้ก็อยากได้ตัวเดียวคือกันค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สิให้เจาะจงหลายมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปค่ะที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างค่ะก็ด้วยบุญบารมีปู่ยามเฮาบ่มีเฮาก็มาขอเพิ่นเนาะค่ะยามเฮาทุกข์เฮายากเฮาคิดเห็นเฮาก็มาอาศัยไผเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือปู่เว้านั่นล่ะค่ะบัดนี้ยามเฮามีเฮาก็รู้จักเฮ็ดบุญค่ะการเฮ็ดบุญก็บ่ให้ไปเรี่ยไรแล้วก็บ่ให้ทวงบุญทวงคุณปู่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจเฮาจั่งเฮ็ดเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
คันมาเฮ็ดกับแม่ครูให้สบายใจค่ะคันเฮาบ่สบายใจก็บ่เฮ็ดบ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วแต่เฮาแล้วแต่ใจเนาะค่ะบ่ได้บีบบังคับไผแล้วก็การที่ให้ตัวเลขตัวเบอร์ก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะคือแนวทางคำว่าแนวทางก็คือให้พิจารณาด้วยตัวเองเฮามักเฮาจั่งซื้อเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อเฮามั่นใจเลขเฮาคักเฮาเข้าของเฮาเนาะค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ฟังผ่านหูไปซื่อๆก็ได้เนาะค่ะบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาบ่ได้วิจารณ์กันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูเฮ็ดมาก็เฮ็ดด้วยใจใสศรัทธาค่ะเพราะว่าแม่ครูตั้งใจมาเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะตั้งใจว่าอยากกินอยากทานคันผู้ข้าได้สุขเวลาผู้ข้าก็สิสร้างผู้ข้าก็สิเฮ็ดค่ะผู้ข้าก็เว้ากับปู่เนาะค่ะคือแม่ครูได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเออเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นถือว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดปู่เนาะค่ะ
ครับผม
สิ่งที่แม่ครูมีอยู่คุมื้อนี้เนาะค่ะปัจจุบันทุกคนมีหมดเนาะค่ะความทุกข์ความยากเป็นหนี้เป็นสินเป็นทุกคนเนาะค่ะการเป็นหนี้มันเป็นสอนเฮาเป็นบทเรียนให้เฮายืนหยัดต่อสู้กับชีวิตได้และปู่ก็ลองผิดลองถูกแม่ครูคือกันลองจิตลองใจนะคะลองความอดทนพร้อม ค่ะ ว่าเราสิเป็นคนแบบใดนิสัยแบบใด
ครับผม
ความโลภมาก ความละโมบโลภมาก ความเห็นแก่ตัวโคความเว้า ความจา การเว้าการจาคือกันเนาะค่ะบ่แม่นเราไปข่มคนอื่นเนาะค่ะ
ครับ
เรามีอำนาจ แต่เราบ่ใช้อำนาจ อือ เราใช้ความดีแล้วก็การกระทำให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะค่ะ นี่ล่ะคือปู่เพิ่นคัด จิตใจคนก็แตกต่างกันค่ะที่แม่ครูได้มาเป็นสะพานบุญ ได้มาเป็นตัวแทนของปู่ก็ด้วยคำสั่งเพิ่นแล้วก็แม่ครูก็ตั้งใจเนาะค่ะความตั้งใจของเรานี่ล่ะที่เฮ็ดให้เราสำเร็จคันเราบ่ตั้งใจมันก็บ่สำเร็จ คือแม่ครูตั้งใจว่าคันได้โชคคันได้ปลดเปลื้องหนี้สินเออลูกมีหนี้มีสินปู่ช่วยได้ลูกก็เฮ็ดได้คือกัน ลูกก็สร้างได้คือกัน ค่ะ การไปถวายทางวัดทางวาแม่ครูก็บ่ได้ว่าแล้วแต่เพิ่นสิสิใช้หยังเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเฮาทานไปแล้วเฮาทานไปแล้วอย่าไปคิดกังวลคันเฮาเสียดายมันบ่ได้บุญปู่เราว่าเนาะค่ะ
ครับผม
คือแม่ครูก็ได้ถวายเนาะค่ะ ถวายรถตู้ค่ะ ทางวัดว่าค่ะค่ะ คือจุดประสงค์ของปู่นั่นล่ะ
ครับผม
ก็อยากให้ได้บุญได้สร้างบารมี เพราะว่าให้พระเถรเณรชีเพิ่นยามติดธุระธุรังเพิ่นก็ได้ไปค่ะแม่นสะดวกสบายเฮาเฮ็ดเป็นคือทุกคนเห็นแล้วก็บ่ได้ว่าลักเฮ็ดเนาะค่ะ
เดินทางไปไสก็ครับสำบาย
อันนี้ก็คือเฮ็ดด้วยใจจริงค่ะของแม่ครูค่ะ
ครับ
คือเงินส่วนตัวนะคะ เงินส่วนตัวที่อยากอยากเฮ็ดนะคะ อยากถวายค่ะ มันเกิดจากจิตจากใจเฮามันก็เป็นบุญเป็นกุศลแม่นบ่ล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนรวมก็มี ส่วนรวมก็คือซื้อที่ถวายทางวัด
ครับ
พร้อมกับสร้างศาลาเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาเนาะค่ะ
ครับ
คันผู้ใดบ่เห็นก็ไปเบิ่งได้ และผู้ใดอยากไปปฏิบัติก็ไปนั่งได้ไปนั่งภาวนาได้ ที่ที่แม่ครูไปเฮ็ดไปสร้างก็จุดมุ่งหมายก็คือปู่ให้เฮ็ดให้สร้างค่ะเพิ่นชี้ทางเฮาเฮาจั่งไปถูกทางเด้
ครับผม
คันเพิ่นบ่ชี้ทางเฮาก็ไปบ่ถูกทาง
แม่นครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเฮ็ดก็ญ้อนสายบุญเด้เนาะ
ครับปู่ครับ
ก็เพิ่นให้เฮ็ดร่วมกัน ให้รวบรวมกันให้แม่ครูผู้พาเฮ็ดพาสร้างผู้นำทาง ผู้นำพาผู้เป็นสะพานบุญคันบ่มีผู้นำมันก็เฮ็ดไปบ่ได้คันผู้นำอ่อนแอหรือผู้นำวอกแวกก็บ่สำเร็จนะคะ ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างมาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ว่าได้เฮ็ดจริงบ่แล้วรางวัลที่แม่ครูได้มาก็คือรางวัลที่แม่ครูนี่ล่ะ ขอปู่เพิ่นก็ให้ให้ส่วนตัวก็คือให้ถือเลขถือเบอร์ก็เป็นเงินส่วนตัวของแม่ครูงวดก่อนๆนั่นก็สองล้านนะคะ
ครับผม ครับ
ที่เพิ่นให้งวดว่าหันก็ล้านเนาะค่ะ นั่นล่ะคือ เพิ่นให้รางวัล อันนี้คือรางวัล คือเงินส่วนตัวเฮา เงินส่วนบุญก็ต่างหากเนาะค่ะ ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างรวบรวม ก็บ่ได้ระบุว่าสิเฮ็ดอย่างเดียวเนาะค่ะ มันหลายอย่างค่ะ เข้าไปทั้งวัดวาอารามทั้งสร้างศาลาแม่นบ่
ครับ
เออ แล้วก็ถนนหนทางบ่ดีก็ต้องซื้อหินซื้อปูนซื้อทรายไปก็บ่แม่นถูกๆค่ะ มันหลายอย่างค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี สายบุญทุกคนเนาะค่ะ ที่ร่วมบุญมาก็ขอให้ได้บุญได้กุศลสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ให้ได้รับโชครับหมาน ให้ได้รับทรัพย์สินเงินทอง ให้เบิกได้ว่าเท่าไป แม่ครูก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนที่บืนอยู่ในขณะนี้บ่มีไผบ่ลำบากเฮาต้องสู้ด้วยตัวเอง ต้องอดทนเนาะค่ะ
ครับ
บ่แม่นเฮาสิอาศัยคนตลอดเป็นไปบ่ได้เฮาก็ต้องใช้ปัญญาเฮานำเนาะค่ะเฮาก็ต้องอดทน แล้วก็เฮาก็ต้องบืน บืนให้เพิ่นเห็นบ่แม่นว่าบืนบ่ให้เพิ่นเห็นเด้ บืนให้เพิ่นเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรู้ดอกค่ะบ่หาแต่ประกาศเพิ่นก็รู้ เพิ่นเห็นด้วยจิตค่ะ อันนี้ก็คือ นายนายติ๋งนะคะอยู่อารันนะคะเพิ่นถวายปู่มา ห้าพัน บาท แม่ครูห้าร้อยพร้อมกับให้ทีมงานนะคะ คนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ คนละหนึ่งร้อยเนาะอ่าแล้วก็แตงโม
ค่ะ
ยิ้ม รันเดชแล้วก็นาชาเนาะค่ะ
มาสอบ เอ๊ะ
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ แล้วก็นางสิริพร บุตรเรื่องถวายปู่ สองพัน บาทนะคะ ให้แม่ครูสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยค่ะสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
เป็นบาลังโยนี่หรือ
ที่บอก
อืม
ปราณี
อืม
บีบี
นายมณะผา
เวจิวัง
พงผาสุขนะคะ ถวายปู่ สองพัน
บี
บาท รวมจ้างหนัง
บีจิวัง
หนึ่งพัน บาท
บีจิวัง
แม่ครูห้าร้อย วันสามร้อยนะคะ
บีจิวัง
ของวันสามร้อยนาคน้อยสองร้อยค่ะยิ้มสองร้อยเพิ่นมาเมื่อเช้านี้เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นฝากไว้ค่ะแม่ครูก็เลยเอาซื้อมาทานให้นะอยู่ไปเลย
ขอบพระคุณครับ เก้าไม่ก่อนครับ
นายอุดมโสขวัญฟ้าถวายปู่ห้าพันบาท แล้วก็นางนงเย้าเนาะค่ะโสขวัญฟ้าห้าพันบาท สมทบทุนจ้างหนังอีกหนึ่งพันบาทเนาะค่ะให้แม่ครูห้าร้อยให้ยิ้มสามร้อยเนาะค่ะอันนี้เพิ่นมาเมื่อเช้านี่ล่ะคุณแม่
อ๋อครับ
ค่ะเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะคุณนงเย้าเนาะค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ให้แตงโมนาคน้อยขาเหียนการยาวอีกวันคนละร้อยเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แตงโม อ่ามีแตงโมมีไผแดงขาเหียน เอาขาเหียนกับก้านยาวกับนากน้อย คนละร้อย นะคะ แตงโมอ่าแตงโมค่ะ
ขอบคุณจ้า
แล้วก็ อันนี้ จาก นครพนมผู้เพิ่นมารำถวายนะคะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็คุณดวงพรนะคะดันงาขอถวายต้นผ้าป่าเพิ่นก็ถวายไปแล้วนะคะพร้อมกับพวงมาลัยมะพร้าวมะม่วงให้แม่ครูสองร้อยนะคะ ให้เอกให้ยิ้มแตงโมนาคน้อยขาเหียนไอ้พารวยก้านยาวนะคะคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก้านยาวนำ
ครับผมมีโชคมีหมานครับ
ค่ะ เอาแตงโมกับน้องไอ
ด้วยศูนย์เก้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยิ้มด้วยไอยิ้ม
ขอบคุณครับ
อ่าเป็นหมายนะคะมีเดียวมีวันนั่น เพิ่นมาแต่เช้าเนาะค่ะหลายรายการมื้อนี้ก็ บ่แม่นห้าหกชุดพุ่นติเนาะค่ะ
ครับ
ส่วนแม่ครูสิรับแขกแล้วก็แต่เช้าเนาะค่ะ
เจ็ดชุด เจ็ดหรือแปด เจ็ดแปดชุดเจ้าค่ะ
เออโอ้เจ็ดแปดชุดเนาะ
ครับ
<laughs> ค่ะรับมาหลายหม้องหลายที่เนาะค่ะที่เพิ่น ได้รวบรวม ปัจจุปัจจัย มารวมเฮ็ดรวมสร้างเออค่ะอันนี้ก็ นะคะก็ใส่กระเป๋า ค่ะแม่ครูขอขอบคุณขอบคุณหลายๆอันนี้มีติดบ่
เนี่ยบ่จ้ะ
บ่มีเนาะ ค่ะแล้วก็สินิมนต์ปู่รอบสอง
ครับผม
มื้อเช้าเพิ่นมารำถวายนะคะ
ครับ
ค่ะอ่ารอติดตาม
เออมาเอื้องนะเขาอ่ะอืม อ้าวนึกมนต์ปู่ตาปู่คือพ่อครับปู่ผู้ปู่ปู่เจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าหวันเจ้าชอกเอออ่า รับขันเร็วอืมอ้าวลูกร้านร้ายผู้ร้ายคนรวมเฮ็ดรวมสั่งเนาะ ใบนี้เป็นใบชื่อสิบใช่ไหมนึกอืมมือใบชื่อสิบเออลูกร้านก็มาหลายคน
ครับปู
มืออื่นเป็นวันถึงวันพักอืมให้เมื่อครูพักผ่อนหน่อยเนาะ
ครับปู
เอออ้าวรับแขกตั้งแต่เมื่อเช้าว่าท่านว่า อืมมากับเมื่อยเปลี่ยนด้วยพอคนได้หรือว่าท่านอืมมันว่ามันกายคือคือพอได้ว่าท่านอืมอ่ะ ตามสังขารของมนุษย์เนาะ
ครับปู
เป็นตัวแทนให้ทุกๆคน ได้รวมฮึกรวมสร้างนี่แหละ การทำบุญมันเป็นจังคืออืมการเป็นสะพานบุญการเป็นผู้นำคนมันว่ามันง่ายๆได้ลืม
ครับ
เออชั่วจะได้รับเขกรับคนชั่วจะได้เบากับคนให้มันครบเจ็ดสิบคน
เจ็ดสิบคน
มันบ่มันเรื่องง่ายๆได้ต่อมือนั่นนะ
ครับปู
เออถึงมานั่งทำทาคือคือพอคือมันบ่ได้นะ
บ่ได้หรอกครับปู
เออผู้นั้นคนกะทำทาคือว่าขันว่ามันคู่ว่าเนาะ
ครับ
เออก็แล้วแต่เขานะลูกเนาะ
ครับ
ผู้ใดคือจังไรก็แล้วจังค่ะคือดีได้ดีคือชั่วได้ชั่วนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเข้าตัวของมันเองแล้วเรา
ครับ
อย่าไปโกรธอย่าไปเครียดอย่าไปถึงนั้นแค่ใจเออนั่นแหละเขาได้ดีแก่เขาได้ดีไปอืมเขามือช้ำนึกได้มุกได้ใจเขากับพ่อเออช้ำนึกขึ้นยังอืมเราทำถูกต้องไหมอืมการที่เรามาพูดให้คนอื่นอืมเออวันนี้เราดีหรือยังเราปลดเปลื้องหนี้สินหรือยังเออถ้ายังไม่ปลดเปลื้องหนี้สินก็อย่าพูดให้คนอื่นนะลูกนะเออมาเปิดกันค่ะทุกคนมาหาพ่อมึงจะพูดเป็นหนี้ได้ยัง
ครับปู่
บ่มันมีผู้รวยมาก่อนนะ
ครับ
เออเป็นเงินเป็นสินมีทุกทางใจมีทุกทางกายผู้ละคนมีเงินมีคำร่างกายก็บ่แข็งแรงเป็นป่วยอืมสุขภาพก็บ่ได้อืมจักเป็นนอนหยังผู้ละคนก็เป็นนอนกับนอนเว้นผู้ละคนก็โรคกรรมเก่าผู้ละคนก็อืมเป็นเพราะโรคของตัวเองอืมมันแตกต่างกันตรงนี้เออมือทรัพย์ถึงเงินทองเออร่างกายบ่แข็งแรงก็ต้องมาอาศัยสิ่งพึ่งทางใจก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนี่แหละอืมผู้ละคนว่าเออสิ่งที่มองไม่เห็นตัวช่วยมึงได้คือถือว่าค่ะเอาช่วยได้บ่ล่ะลูกช่วยคนได้บ่
ได้ครับ
น่ะ ช่วยให้คนลืมตาอาปากได้บ่สิ่งที่มองบ่เห็นตัวนะลูก
ได้เจ้าค่ะ
อืมให้ให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้นบ่
เจ้าค่ะปู่
เออขั้นตกตามลงแล้วก็จะมาอืมผู้ใดตกตามลงถ้ามาคบกับพ่อถึงจะมันทุกข์เนี่ยเท่าขึ้นเพราะว่าจิตเขามันอกุศลเออจิตเขามันตกต่ำแล้วอืมมันก็เลยเฮ็ดไปบ่ได้เออในเมื่อว่ากินว่าจังอืมเออมาไม่ศรัทธาก็จะมาดีกว่าพ่อบอกก็คือเรื่องเยอะๆ
ครับ
คนทำมันมากก็ตามบ่ศรัทธามากก็บ่ได้ถ้าจะได้ก็บ่ได้อืมเห็นก็ยังเอาบ่ได้อืมเพราะว่าจิตอกุศลอืมถือว่าไม่เชื่อฟังกันเนาะ
ครับ
อืมไม่ศรัทธาร่างก็ไม่ศรัทธาพ่อเหมือนกันโอเคเนาะเข้าใจคนเฮาน้อมมกน้อมใจยึดจังมาได้ถ้าบ่น้อมมกน้อมใจนึกได้อยากได้อืมกูช่างหลายเออในเมื่อช่างร่างก็บ่ต้องมาเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เพราะเป็นอย่างนี้แหละเรื่อง
ครับ
บ่เดือดร้อนร้อนใจหรือล่ะ
ครับ
เออบ่ได้ไปคุกเข้าอ่อนวอนขอผู้ใดหรือล่ะ
ลูกหลานปู่มีแต่คนอยากมาหาปู่ล่ะปู่
เออ พวกเขาคิดใจดี
ครับ
เขาคิดดีทำดีเขาจะมาหาพ่อ
ครับ
เออ เออเขาฉันเขินเดินย่อเขายอมรับสิ่งที่แม่ครูเป็นอยู่ไง
ครับปู่
เขายอมรับได้หรือเขาจะมา ขันเขาบ่ยอมรับไม่ต้องมา เพราะศรัทธาไม่เกิดเราก็ไม่ต้องมา มาแล้วมันก็ไม่เกิดอยู่ดีเนาะ
ครับปู่
ก็อยากมาเบิ่งคือคืออยากมาแม่ที่ดีคือคือได้แต่เบิ่งแต่ไม่ได้เนาะบุญก็ไม่ได้ มาดูเฉยๆน่ะ เออ ผู้ใดคือไปให้อะไรเรื่อง มาแบบแข็งๆแม่นบอก
ครับปู่
เออทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมารองหรอก ว่าต้องมาร้องพอให้พ่อน่ะร้องลูกหลานมันจะถูกต้อง เนาะ
ครับ
เข้าใจเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อืม ทุกคนอยากร่วมเฮ็ดทุกคนอยากร่วมทาง เอออยากกินอยากทาน อยากให้มือชาวบ้านจะเที่ยวไกลอืมอยากมือผู้นำคือเข้มแข็ง อยากมือผู้นำคือผ้าคือผ้าค่ะอืม รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ให้หูจักถึงจักทำแม่งมกในใจ ทุกคนเกิดเป็นมนุษย์หมด หมด ทุกคนเกิดเป็นมนุษย์หมดเลย
ครับ ครับปู่
แม้แต่แม่ครูก็เป็นมนุษย์หมดคือกัน
ครับ
นี่แหละเออเขาก็เอาเนื้อกายจากมนุษย์นะทางบุญ เรามีองค์ของเราทุกคน แต่องค์ยักษ์องค์เดียวอืม ก็คือองค์ยักษ์น่ะอืมองค์ดีกับมือ องค์พญามารกับมือ จงขอกน้ำจงคิดบ่ได้หูจักบ่
ครับ
จงมาหูจักคิดอืม ว่าให้เขาคมหัวอยู่หัน เออป่านได้ถือปืนได้ แต่นอนจิตใจตกตั้มมือละพญามารกับคอกน้ำอยู่หัน บ่มึงตาอ้าปากได้ก็นอนทั้งคืนละอืมบ่มึงตาบ่เขาเฮ็ดหยังก็ได้ มันคิดบ่ได้อืมคิดบ่ได้ฮอดป่านนี้ล่ะคนเฮา อืมว่าคือคือใจคือเก่า ฉันชาติแต่ย่านเก่ามันตามมาเด้อ
ครับปู่
เออจิตใจโสมมจิตใจ อำมหิตอืมมันก็ตามมา เพียงแต่เราจะเอาชนะมันได้บ่ อืมพยายามฝึกจิต เป็นงั้นเพิ่งให้ไปบวชเป็นงั้นเพิ่งจะให้ไปนั่งสมาธิ เป็นงั้นเพิ่งจะให้ไปเดินจงกรมเป็นเพราะอะไรถึงได้ปฏิบัติจิตปฏิบัติใจเอาชนะมารไงลูก เอาชนะมารให้ได้มารก็อยู่ในตัวเรา ไม่ได้เกิดจากใครเกิดจากตัวเอง มารคือความโลภ มารคือความเห็นแก่ตัว มารคือการเฮ็ดให้เราหลงผิด นั่นแหละในเมื่อเราเอาชนะมารก็ได้ จะไปเอาชนะใครได้จริงไหมเดี๋ยว
ครับปู่
มันเปลี่ยนจังค่ะอ้าว